สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องวัดดัชนีความร้อนในสภาพแวดล้อมนะครับ เป็นของรุ่น QUEST TEMP สามสิบสี่ ซึ่งเป็นของยี่ห้อ TSI Quest จากประเทศอเมริกาครับ สำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจวัดความร้อน และก็ใช้ในการวิเคราะห์สภาวะการทำงานในสถานประกอบการ แล้วก็ยังสามารถใช้ในการตรวจวัดในสภาพแวดล้อมทั่วไปได้ครับผม สำหรับเครื่องวัดดัชนีความร้อนตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับใช้ในการตรวจวัดในสถานประกอบการ นะครับ ตามที่ประกาศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้กำหนดไว้ในเรื่องของหลักเกณฑ์ วิธีการตรวจวัด นะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการตรวจวัดตามกฎหมายได้เลย รวมถึงใช้ในการตรวจวัดในเรื่องของสถานประกอบการทั่วๆไปนะครับ เช่น ศูนย์ฝึกกลางแจ้ง นะครับ ศูนย์ฝึกในร่มก็สามารถใช้ในการตรวจวัดได้ ใช้ในงานโรงพยาบาลนะครับ รวมถึงในพื้นที่ต่างๆ ที่เราต้องการใช้ในการประเมินสภาพความร้อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไร เราสามารถนำเครื่องวัดดัชนีความร้อนตัวนี้นะครับ นำไปใช้งานได้เลย หรือจะเป็นหน่วยงานที่ในส่วนของ รับจ้างตรวจวัดนะครับ ก็สามารถนำเครื่องตัวนี้ไปใช้งานได้นะครับ ตรวจวัดแล้วก็รายงานผลตามกฎหมายได้เลยครับ สำหรับคุณสมบัติเด่นๆของเครื่องวัดดัชนีความร้อน QUEST TEMP สามสิบสี่ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับสำคัญมากก็คือตัวนี้ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เจ็ดสองสี่สาม ตามที่ กฎหมายกำหนดนะครับ ซึ่งกฎหมายที่ว่านี้คือประกาศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นะครับ ได้มาตรฐานตัวนี้แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ มีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Verification Module นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตรวจเช็คความแม่นยำของเครื่องก่อนนำไปใช้งานนะครับ อันนี้มีมาให้พร้อมกันเลย นะครับ และที่สำคัญนะครับ เครื่องวัดดัชนีความร้อนรุ่น QUEST TEMP สามสิบสี่ นะครับ สามารถใช้ขึ้นทะเบียน ตรวจวัดนะครับ ตามกฎหมายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้แน่นอนครับผมครับ คุณสมบัติเด่นๆ ข้อที่สองนะครับ ตัวเครื่องสามารถคำนวณค่า WBGT ที่เป็นค่า Indoor และ Outdoor ได้พร้อมกันเลยที่ตัวเครื่อง นะครับสามารถบันทึกข้อมูลได้ลงไปในตัวเครื่อง นะครับ โดยที่ผู้ใช้งานไม่ต้องจดค่าเองนะครับ ไม่ต้องนำค่าไปคำนวณสูตรเองเลยนะครับ สามารถ คำนวณค่าและโชว์ที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับ ข้อที่สามนะครับตัวเครื่องวัดดัชนีความร้อนนะครับรุ่น QUEST Temp สามสิบสี่ ใช้งานง่ายครับผม นะครับมีปุ่มกดแค่สี่ปุ่มนะครับมีระบบบันทึกข้อมูลในตัวเครื่องแล้วนะครับยังมีซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการดาวน์โหลดข้อมูลช่วยในการประมวลผลทำรายงานออกมาในรูปแบบของตัวเลขและก็กราฟนะครับและตัวซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับก็ยังมีตัวช่วยที่ให้ผู้ใช้งานทำงานได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นครับผม
ตั้งค่าเครื่องมือตรวจวัดยังไงให้ถูกวิธี ไปติดตามต่อได้ที่ อี พี สอง ครับผม